ครับผมวันนี้เราก็มาพบกับ น้องปอนะครับผมสาวสวยคนเลี้ยงควายนะครับผมก็
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเวทีประกวด งานเกษตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมวันนี้เราได้มาสัมภาษณ์น้องปอเนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงควายนะครับเนาะขออนุญาตน้องปอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอนนะคะเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะเกษตรศาสตร์ค่ะสาขาสัตวศาสตร์แล้วก็เป็นคนเลี้ยงควายสัตวศาสตร์
มือให้หมายเลข 179 และสุดท้ายหมายเลข
ครับ
187นะครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่าที่ไปที่มาทำไมเราถึงได้มาเลี้ยงควายครับผม
เนื่องจากตอนแรก ตอนเด็กๆเลี้ยงกับคุณตาค่ะแล้วก็มันก็อยู่ในความทรงจำตั้งแต่วัยเด็ก
ครับผม ครับ
พอโตมาพ่อกับแม่ก็ว่างงานช่วงโควิด
ครับ
ก็เลยกลับมาจาก กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ กลับมาเลี้ยงควายค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อโอเคครับอันนี้ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าคือควายเนี่ยสมัยแต่ก่อนเราเนี่ยเนาะแต่ก่อนเราก็เลี้ยงควายกันเกือบทุกบ้านนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือคนก็นิยมเขาเรียกว่าเลิกนิยมเลี้ยงไปแล้วเพราะว่า ไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ไม่มีองค์ความรู้นะครับเนาะ ในการเลี้ยงทำให้ควายเนี่ยเขาเริ่มจะลดน้อยลงทุกวันแล้วนะครับผมก็แต่ว่า มหาลัยขอนแก่นของเรานะครับว่าเล็งเห็นในความสำคัญของควาย ซึ่งเป็นสัตว์พื้นบ้านของภาคอีสานนะครับจึงได้มีการ เขาเรียกว่าพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมานะครับผมวันนี้เราจึงได้มา สอบถามนะครับผมเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่อยากเลี้ยงควายในอนาคตนะครับเนาะครับก็
ยินดีค่ะ
มีน้องปอนะครับผมซึ่งเป็นศิษย์เก่านะครับเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงควายมาประกวดที่งานเกษตรวันนี้นะครับผมเดี๋ยว เมื่อกี้เราก็ได้ถามไปแล้วว่าทำไมถึงเลี้ยงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขอถามน้องปอว่ามีเคล็ดลับในการเลี้ยงควายยังไงให้ดูแบบ ดูอ้วนดูสมบูรณ์อย่างนี้ครับผม
สำหรับน้องปอนะคะเราต้องเข้าใจว่าเลี้ยงควายเราเลี้ยงควายประกวดเราต้องเลี้ยงแบบปานีตนะคะ
ครับผม
อาหารการกินเราก็ต้องคัดสรรให้เขาอย่างดีแล้วก็ นอกจากปล่อยเขาแทนเล็มแล้วเรายังต้องป้อนหญ้า
ครับ
ป้อนหญ้าเขาจะเราจะทำแบบนี้ทุกวันเพื่อจะเป็นการ ป้อนให้เขาเต็มความสมบูรณ์กินอิ่มแล้วก็สร้างความใกล้ชิดความสัมพันธ์ควายกับคนด้วยค่ะ
ครับ
แล้ว
ผมครับ
แล้ว
ผม
เราก็จะเลี้ยงแบบนี้ทุกวันนะคะ
ครับผมใช่ไหม
ต้องอาศัยวินัย
อ๋อครับขออนุญาตถามได้ไหมครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจุดเด่นของควายที่แบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าดูควายเขาดูจุดเด่นตรงไหนนะครับขออนุญาตนิดนึง
ได้ค่ะอย่างตัวนี้นะคะคือน้องเหนือฟ้านะคะเพิ่งได้นำเข้านะคะของฟาร์มพี่ไนท์นะคะ
น้องเหนือฟ้า ครับผม
อันนี้หนูก็
โอเคครับ
มาช่วยพี่ไนท์ส่วนอย่างตัวนี้เขาก็จะมาให้ดู
ครับผม
อัตลักษณ์ของเขานะคะคือควายประกวดเราต้องดูอัตลักษณ์นะคะก็จะเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ
ครับ ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
แล้วก็อกปักอก อกปลาคอบ่อายอกปลาคอข้อปลาเค็งก็คือคอต้องตันๆหนาๆนะคะมันจะเป็นการสื่อแล้วก็
อกปลาข้ออกปลาข้อข้อปลาเข็ง อา ครับ
สื่อว่าความสมบูรณ์ของเขาร่างกายเขาสมบูรณ์สวย
อ๋อ ครับผม
ค่ะ แล้วก็ถ้าดูจากด้านข้างนะคะก็จะ ดูว่าควายเราเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมถ้าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะ
หมายถึง
เข้าข่าย ตามอุดมคติควายงาม
หมายถึงด้านข้างอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ค่ะด้านข้างตรงนี้นะ
อ๋อด้านข้างตัวนี้ถือว่า
ถือว่าโอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมครับผมอาน้องชื่อเหนือฟ้าใช่ไหมครับ
โอเค เป็นผืนผ้า เหนือฟ้าค่ะเป็น
อายุ
อายุ1 ปี 5 เดือนใช่ไหม1 ปี 5 เดือนค่ะเพิ่งนำเข้าเมื่อวานนี้
เป็น อ๋อ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับผม
ตัวผู้ค่ะตัวนี้เป็นตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
ตัวผู้ใช่ไหมครับ อ๋อครับ น้ำหนักประมาณกี่กิโลกรัมครับผม
น้ำหนักเหรอคะ
ใช่ครับ
น้ำหนักอยู่ที่700ค่ะเมื่อวานเพิ่งไปชั่งมา 700 กิโลกรัม
700 กิโลกรัม ครับสามารถทำเป็นพ่อพันธุ์ได้หรือยังครับผม
ตอนนี้อายุเขายังไม่ได้ค่ะต้องรออีกสักหน่อยแต่ว่ากำลังเตรียมเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
ยังไม่ได้เนาะ ครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนี่ต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีนะคะก็จะดูโครงสร้างค่ะกระดูกแข้งขาใหญ่แล้วก็
ครับผม อา
ที่สำคัญก็จะดูอัณฑะอัณฑะเขาต้องสวยแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ
ครับ ครับผม อ๋อ
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วการผสมนี่ก็คือผสมเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าผสมถ้าเป็นลักษณะพ่อพันธุ์นะคะเราก็จะรับผสมจริงด้วยแล้วก็รีดน้ำเชื้อขายหลอด
ครับ
ให้เกษตรกรแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับปีหนึ่งตกลูกประมาณกี่ตัวนะครับผม
ถ้าเป็นระดับพ่อพันธุ์ก็คือได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
เยอะเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นรีดน้ำเชื้อถ้าน้ำเชื้อ น้ำอสุจิเขาสมบูรณ์หน่อยก็หลายหลอดหลายโดสดีเหมือนกันค่ะต่อการรีดประมาณ2,000ก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมตอนนี้ราคาควายถึงสูง มาก
เมื่อคืนเราก็นั่งคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันเนาะพี่นายว่าทำไมราคาควายถึงสูง
ครับผม ครับ
ต้องเข้าใจว่าพ่อพันธุ์เนี่ยเขาปีหนึ่งอ่ะเขารีดน้ำเชื้อได้หลายพันโดสเหมือนกันโดสหนึ่งก็ต่อการผสมหนึ่งครั้งอะค่ะ
ครับผม
ก็แสดงว่าปีหนึ่งก็หลายพันโดสก็สามารถจ่ายลูกได้หลายพันตัวต่อปีซึ่งมูลค่ารวมๆกันก็หลายหลายบาท
อา จากแค่ตัวเดียว
ใช่ค่ะจากแค่น้ำเชื้อจากการรีดน้ำเชื้อแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นการเปิดราคาสูงหลักล้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติเพราะว่าถ้าเทียบกับการให้ลูกเขาต่อปีก็หลายตัวหลายพันตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วระยะในการเอาน้ำเชื้อเนี่ยเขาต้องให้ห่างกันประมาณกี่วันกี่เดือนหรือเปล่าครับ
ประมาณ21วันค่ะต่อการพักประมาณนั้นใช่ค่ะเพื่อให้ความสมบูรณ์แล้วก็เพื่อเว้นตรวจโรค
อ๋อเพื่อให้เขาผลิต น้ำเชื้อใหม่ใช่ไหมครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
อา แล้วถ้าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีล่ะครับน้องปอ
ถ้าเป็นแม่พันธุ์วันนี้ไม่มีแม่พันธุ์นะคะแต่ว่าลักษณะจะดูก็จะคล้ายๆกันนะคะ
ครับผม
แม่พันธุ์ก็จะดูท้ายดูความสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ดูลำตัวดูสัดส่วนโดยรวมก็จะคล้ายๆกันแต่ว่า
อา
เราจะดูเรื่อง ความหนาของลำตัวช่วงตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้จนถึงตรงนี้เขาเรียกว่าช่วงความลึกของลำตัว
ครับ ครับผม ครับ
ถ้ายิ่งลึกมากก็แสดงว่าจะส่งลูกได้ดีค่ะก็จะให้ลูกตัวโตตอนที่อยู่ในท้องได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ เดี๋ยวลองเปิดไมค์อีกสักดังๆสักหนึ่ง โอเคควายปกติตั้งท้องกี่เดือนนะครับ
ปกติตั้งท้องอยู่ที่9 เดือนค่ะ
เหมือนคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อยู่ที่9 เดือน
แล้วเวลาเขาคลอดลูก เอาเสียงลงเสียงลงก็ได้อ่ะ โอเคโอเค แล้วเวลาเขาคลอดลูกออกมาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่ารกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่เขาเอาไปทำเป็น
เขาเรียกบ้านคนภาษาบ้านก็เรียกน้องวัวใช่
น้องวัว น้องวัวน้องควายใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าใครเคยกิน
น้องวัวแมนค่ะแต่ความจริงคือลกวัวค่ะ
อร่อย อาครับผมแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันติดอยู่เท้าเขาเรียกอะไรนะ
ถุงเท้าเหรอคะ
ที่มันติดเป็นเหมือนเล็บ
อ๋อกีบเล็บค่ะ
ที่อันนี้กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ค่ะแต่ หลังๆมาคนเลี้ยงควายประกวดเขาก็จะไม่ค่อยแกะก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยแล้วใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ใช่
โอเคแล้วทีนี้เนี่ยอย่างตัวนี้เนาะอายุขัยเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไรนะครับเรา
ถ้าเลี้ยงดีๆ30 ปีก็มีค่ะ 30 ถึง50ก็มีเหมือนกัน
30 ปี โอ้ถือว่านาน
ควายเป็นควายเป็นสัตว์ใหญ่เพราะฉะนั้นอายุยืนก็จะ เขาก็จะมีอายุที่ยืนยาวเพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่ใช่
ครับผมอ๋อครับ อยากขอฝากสำหรับคนที่อยากเลี้ยงหน่อยได้ไหมครับขออนุญาต
สำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงนะคะต้องเข้าใจว่าการเลี้ยงควายมันไม่มีวันหยุด
ครับผม ครับผม
การเลี้ยงควายไม่มีวันหยุดแล้วก็มันไม่เหมือนงานทั่วไปที่
ครับ
มีเวลาเลิกงานอะไรเงี้ยควายเราอยู่ต้องอยู่กับเขา
อา ครับผม
บ่อยๆมีเวลาว่างก็ต้องอยู่กับเขาเพราะว่าเราเลี้ยงให้เขาเชื่องเราต้องอาศัยการรักษาแบบว่าความสัมพันธ์คนกับควายอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เวลาจูงเข้าสนามเขาก็จะเชื่อฟังเราเพราะว่าเราเลี้ยงเขามาอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องราคาสำหรับมือใหม่เราไม่จำเป็นต้องรีบซื้อตัวแพงๆอะไรเงี้ยบางทีตัวแพงๆก็ไม่ได้การันตีคุณภาพควายเราต้องอาศัยประสบการณ์หลายๆอย่างค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
ครับผม เลี้ยงยังไงให้มีกำไรเอางี้ดีกว่า
<laughs> สำหรับหนูหนูใช้ระยะเวลาปีที่สองสองเกือบ3
อา
ปีค่ะ
ครับถึง
ถึงมองเห็นรายได้ ก่อนหน้านี้เราเลี้ยงแบบ หาความรู้ไปด้วยก็ผิดพลาดเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผม
ก็ สำหรับมือใหม่ก็ต้องเตรียมใจเรื่องนี้ด้วยอย่าเพิ่งท้อใจค่ะเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วสักวันเขาเป็นสัตว์ใหญ่เขามีคุณ
ครับ
เขาตอบแทนเราอยู่แล้ว อาศัย อาศัยเขาเราเลี้ยงเขาดีๆถ้ายิ่งเลี้ยงเขาดีเขายิ่งตอบแทนเราดีแล้วก็อดทน
อ๋อ
ใช่อย่าเพิ่งท้อ
ครับผม <chuckles>
มันใช้เวลานานเหมือนกันนะประมาณ2 ปีก็เจ็บเจ็บก็ขาดทุนเยอะเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ไหมครับ
เราก็อาศัยเลี้ยงเขาดีไปเรื่อยพอเขาสมบูรณ์พอคนอื่นมาเห็นมาชอบอย่างเงี้ยเขาก็ให้ราคาค่ะ
ครับผม
ใช่
ขออนุญาตแอบถามนิดหนึ่งน้องผสมเทียมเป็นไหมครับ
เป็นค่ะแต่ว่า
อ้าวจริงไหมครับ
เพราะว่าเรียนสัตวศาสตร์ก็ต้องผสมเทียมเป็นค่ะแต่ว่าของหนูก็ทำไม่ได้ทำงานสายนี้เพราะว่าก็มีธุรกิจส่วนตัวก็เลยแต่ว่าก็จะฉีดยาอะไรเองอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ถ้าผสมคิดว่าผสมติดไหม
ได้ค่ะได้ติดติด
ใช่ไหมโอ้สุดยอดมากเลยนะครับผม ได้ครับโอเคครับขอบ
ค่ะ
มีอะไรอยากฝากสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงอีกสักนิดหนึ่งไหมครับ
แล้วก็ นอกจากวินัยแล้วก็ การ เราต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงค่ะ
ครับ
บางทีควายแต่ละตัวเขามีนิสัยเฉพาะ แต่ละของแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะเราต้องค่อยๆเรียนรู้แต่ละตัวไป
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ใจเย็นๆกับเขานิดนึง
อ๋อ ครับไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องเฆี่ยนต้องตีกันเนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองเห็น
ครับ
ควายไม่ต้องเปรียบเทียบควายทำควายเราตัวใหญ่ควายเขาตัวเล็กอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะเพราะว่า ควายดีควายแต่ละตัวมันมีดีไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
โอเคได้ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องปอกับ
พี่ไนท์
น้องเหนือฟ้ามากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับผม
ยินดีค่ะ
<chuckles>